ใครจะมี สิทธิ์บ้างเนาะในการขอประมวลผลและขั้นตอนมันเป็นอย่างไร อย่าลืมแค่ว่า admission นะติดเพียงอันดับเดียวเท่านั้น หรือจะไม่ทำอะไรเลยอ่าปล่อยผ่านไปสองวันนี้น้องก็จะถือว่าน้องๆไม่ใช้สิทธิ์ สวัสดีครับพี่แฮนด์Eduzonesครับวันนี้พี่แฮนจะมาเคลียร์ชัดๆอีกทีเหมือนทุกปีครับคือเรื่องเกี่ยวกับการประมวลผลสองรอบนะครับใน admission หรือว่า TCAS รอบที่สามซึ่งมีน้องๆหลายคนยังสับสนเอ๊ะใครจะมี สิทธิ์บ้างเนาะในการขอประมวลผลและขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนะครับอ่านะครับพี่แฮนจะมาอธิบายชัดๆช้าๆนะครับเริ่มจากนะครับน้องๆเนาะนะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับจะมีการประกาศผลนะครับ admission หรือว่า TCAS รอบที่สามครั้งที่หนึ่งอ่าประกาศปุ้มครับก็จะแบ่งน้องออกเป็น สาม เคสด้วยกันนะครับเคสแรกก็คือนะครับน้องๆที่ติดอันดับหนึ่งเลยโอ้โห ครับเทพมากนะครับเรื่องไม่รู้ว่าเรื่องกี่อันดับแต่ว่าติดอันดับหนึ่งเลยน้องๆที่ติดอันดับหนึ่งอย่าลืมแค่ว่า
Wow.
admission นะติดเพียงอันดับเดียวเท่านั้นนะครับติดหนึ่งปุ๊บสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัดออกหมดฉะนั้นน้องๆติดแค่อันดับเดียวคืออันดับหนึ่งน้องๆที่ติดอันดับหนึ่งนะครับน้องๆจะมีอยู่สองทางสอง choice นั้นก็คือหนึ่งคือติดและเอาก็คือหนึ่งก็คือเลือกยืนยันสิทธิ์อ่าคือติดโอเคพอใจแล้วซึ่งมันก็ควรจะพอใจเนาะนะครับเพราะว่าติดอันดับหนึ่งนะครับน่าชอบสุดแล้วแหละยืนยันสิทธิ์นะครับภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมอ่ายืนยันสิทธิ์ปุ๊บเท่ากับว่าน้องๆมีที่เรียนแล้วเรียบร้อยสองคือติด หนึ่งแล้วนะแต่ก็ยังไม่อยากเรียนนะครับน้องๆก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ใช้สิทธิ์อ่านะครับซึ่งไม่ใช้สิทธิ์ทำได้สองทางก็คือเข้าโหลดไปนะครับในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เข้าไปกดไม่ใช้สิทธิ์หรือจะไม่ทำอะไรเลยอ่าปล่อยผ่านไปสองวันนี้น้องก็จะถือว่าน้องๆไม่ใช้สิทธิ์ไม่ติดในรอบนี้นะนะครับต่อมานะครับเคสที่สองนะครับก็คือน้องๆที่ติดตั้งแต่อันดับสองลงมาอ่าคือติดว่าจะติดอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ น้องๆนะครับในกลุ่มนี้นะครับน้องๆจะมีอยู่สาม choice ด้วยกันอ่าหนึ่งก็คือสมมติพี่แฮมติดอันดับหกอ่าติดแล้วโอเคพึงพอใจแล้วนะครับในอันดับหกที่ติดพี่แฮนก็สามารถเลือกอะไรครับ ยืนยันสิทธิ์อ่าได้เพื่อมีที่เรียนเลยโอเคไม่ขออะไรทั้งสิ้นแล้วโอเคจบแล้ว สองคือติดแล้ว ไม่เอาเลย นะครับก็คือติด หก ไม่พอใจรอบนี้และไม่อยากจะได้อันใหม่ไม่อันนี้ก็ไม่อยากได้ก็คือเลือกไม่ใช้สิทธิ์ อ่ากลุ่มสามก็คือกลุ่มที่น้องๆติดอันดับ หก แต่ไม่พึงพอใจอยากจะติดในอันดับที่สูงขึ้นนะครับเน้นย้ำว่าติดในอันดับที่สูงขึ้นเท่านั้นเพราะอะไรครับในการขอประมวลผลครั้งที่สองน้องๆจะเลือกขอประมวลผลเพื่อมีสิทธิ์ติดในอันดับที่สูงขึ้นกว่าที่ติดในครั้งแรกเท่านั้น อ่าไม่ใช่กดปุ๊บประมวลผลอ๋อมันรีใหม่เลยพี่แฮนหนึ่งถึงสิบใช่ไหมไม่ใช่มันขอเลือกนะครับในการที่ขอติดอันดับที่สูงกว่าเท่านั้นเช่นพี่แฮนติดหกพี่แฮนสามารถเลือกขอประมวลผลในการที่มีสิทธิ์ในการจะติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่พี่แฮนติดอ่าถ้าพี่แฮนชอบอันดับหนึ่งไม่อยากอันดับสองและเอาอันดับสามก็ได้ไหมได้ก็เช่นถ้าพี่แฮน นะครับอยากติดอันดับที่สูงขึ้นแต่ไม่อยากจะติดสอง สามพี่แฮนก็เลือกหนึ่ง สี่ ห้าอย่างนี้ก็ได้อ่าตามความพึงพอใจที่เราอยากจะติดนะครับแต่ไม่สามารถเลือกในอันดับที่ต่ำกว่า
Wow.
นะครับที่เราติดได้นะครับเช่นน้องๆติดอันดับสามน้องๆก็สามารถเลือกขอประมวลผลที่สองในอันดับที่ขอสูงขึ้นก็คือหนึ่ง สองได้นะครับโดยครับสำคัญก็คือน้องๆยังสามารถรักษาสิทธิ์หรือเลือกยืนยันสิทธิ์ในอันดับที่ติดเดิมได้อ่าไม่ใช่แบบว่าน้องๆคิดว่าโอ้โหพี่แฮนเดี๋ยวขอเลือกติดอันดับที่สูงขึ้นแล้วพอประมวลผลใหม่ปั้งอันดับเดิมที่เคยติดอยู่หลุดอ้าวกลายไปไม่มีที่เรียนเลยไม่ใช่นะครับเขาบอกว่ามีช้อยให้นะครับว่าน้องๆสามารถเลือกขอประมวลผลนะครับในอันดับที่สูงขึ้นพร้อมกับยืนยันสิทธิ์ว่าล็อกสิทธิ์นะครับที่เราติดไว้ครั้งแรกได้ แต่ต้องเลือกนะ อ่าไม่ใช่น้องๆไปกรอกประมวลผลแต่ไม่เลือกอันดับเดิมอันเนี้ยถ้าเกิดประมวลผลใหม่แล้วไม่ติดก็คือหลุดนะครับฉะนั้นน้องๆสามารถเลือกขอประมวลผลครั้งที่สองโดยสามารถล็อกที่นั่งเดิมไว้ได้น้องๆก็ยังถึงแม้จะไม่ติดอันดับที่สูงขึ้นก็ยังติดในอันดับ เดิมอ่านี่คือเคสที่สองหรือว่ากรณีที่สองนะครับสุดท้ายคือน้องๆที่ เคสที่สามคือน้องที่ไม่ติดอะไรเลยโอ้โหสิบอันดับหกอันดับเจ็ดอันดับ เลือกไว้ไม่ติดสักอันดับโอเคน้องๆก็จะมีแค่สอง choice ก็คือเลือกไม่ไปต่อแหละถอดใจขอไปรอบหน้าเลย direct admission นะครับก็คือเลือกไม่ใช้สิทธิ์ สองถ้าอยากลุ้นอีกเครื่องนึงนะครับก็เลือกขอประมวลผลครั้งที่สองทีนี้แหละน้องๆกลุ่มนี้ก็สามารถรีได้ทั้งหมดที่เคยเลือกในครั้งแรกเลยนะครับเช่นเลือกสิบอันดับก็สามารถเลือกได้รีได้ทั้งสิบอันดับติดอันดับที่สูงขึ้น อ่าโอเคไม่งงนะครับทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือความเข้าใจผิดในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์นะครับในรอบนี้นะครับเมื่อน้องๆนะครับขอประมวลผลครั้งที่สองอ่าง่ายๆคือเมื่อประกาศผลออกมาปุ๊บยี่สิบเนี่ย เป็นนะครับในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือจะเป็นการยืนยันสิทธิ์พร้อมกับขอประมวลผลครั้งที่สองซึ่งน้องๆที่ขอประมวลผลครั้งที่สองจะเป็นการ auto clearing หรือว่ายืนยันสิทธิ์อัตโนมัติ อ่าเหมือนสมัครใจว่าโอเคขอประมวลผลครั้งที่สองนะถ้าติดคือยืนยันสิทธิ์เลย จะไม่มีประกาศผลครั้งที่สองในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ประกาศปุ๊บต้องมายืนยันสิทธิ์อีกรอบจะไม่มีแล้วอ่าประกาศปุ๊บ ยี่สิบห้า คือติดแล้วถ้ากับน้องๆยืนยันสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว อ่าชัดเจนเนาะนะครับนะครับรอบนี้คือ auto clearing นะครับทีนี้นะครับในเรื่องของการสละสิทธิ์ล่ะมีไหมในรอบนี้ก็มีนะครับน้องๆที่ติดแล้วนะครับในรอบนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้ว <laughs> นะครับไม่พึงพอใจหรือว่ามาไม่อยากเรียนน้องๆก็สามารถนะครับที่จะขอยื่นสละสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หลังการประกาศผลครั้งที่สองนะครับหนึ่งวันโดยนะครับในน้องในกลุ่มนี้ที่จะสามารถสละสิทธิ์ได้คือน้องๆที่ ติดในรอบนี้เท่านั้นคือติดในรอบสามเท่านั้นน้องๆที่ติดรอบหนึ่งรอบพอร์ตมารอบสองโควต้ามาจะมาขอสละสิทธิ์ในรอบนี้ไม่ได้ นะครับอ่าฉะนั้นนะครับในการสละสิทธิ์ในรอบนี้ก็คือน้องๆนะครับที่ติดในรอบนี้กลับไม่ได้ และก็ไม่เคยสละสิทธิ์มาในรอบก่อนนะครับเช่นเคยสละสิทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับเพราะอย่าลืมว่า TCAS นะครับให้สิทธิ์น้องๆในการสละสิทธิ์ได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นใครเคยสละสิทธิ์มาแล้วรอบหนึ่งรอบสองนะครับแล้วมาสมัครรอบสามติดแล้วถ้ายืนยันสิทธิ์ไปแล้วนะครับรอบนี้ไม่สามารถสละสิทธิ์ได้นะครับอ่านี่ก็คือเขาเรียกว่า ภาพรวมนะครับในการประมวลผลที่สองแล้วก็การยืนยันสิทธิ์สละสิทธิ์ในรอบที่สามครับอีกนิดนึงก็คือน้องที่ถามมาก็เยอะก็คือเรื่องของเอ๊ะ พี่แฮนไอโอกาสติดเนี่ยการประมวลผลที่สองมันมาจากไหนนะครับก็คือมันจะมาจากที่ว่างเนาะมันจะมีคนที่อย่างเงี้ยครับที่ติดนะครับแล้วก็ไม่ใช้สิทธิ์ อ่าในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับจะมีมีติดปุ๊บแล้วก็ไม่กดใช้สิทธิ์หรือว่ากดเนี่ยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันจะมีที่ว่างเกิดขึ้นนี่คือโอกาสติดในอันดับที่น้องจะมีโอกาสได้เลื่อนขึ้นมาติดแทนที่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเอาง่ายขอทุกคนโชคดีในการประกาศผลครั้งแรกแล้วกันขอได้ระดับที่ตัวเองพึงพอใจแล้วก็ได้เรียนในที่ตัวเองอยากเรียนนะครับขอบคุณครับ